ท่านพี่น้องครับ หนึ่งในความประเสริฐของการละหมาดซุบฮีพร้อมกับญะมาอะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวสอนเอาไว้ว่า มันซัลลัซุบฮ์ ฟะฮุวะฟีซิมมะติลละห์ ใครผู้ใดก็แล้วแต่ที่เขาเหล่านั้น ได้ละหมาด ซุบฮีนะครับบางรายงานบอกว่าฟินญะมาอะห์พร้อมกับญะมาอะห์ ฟะฮุวะฟีซิมมะติลละห์เขาคนนั้นผู้ชายคนนั้น นะครับจะได้รับการคุ้มครอง จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าฟีซิมมะติลละห์นะครับ ท่านอิหม่ามุนนะวะวีได้อธิบายในคำนี้บอกว่าเป็นการให้ความปลอดภัย ได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ฉะนั้นนี่คือภาคผลของการละหมาดซุบฮีถ้าใครก็แล้วแต่นะครับที่ละหมาดพร้อมกับญะมาอะห์อัลลอฮ์จะคุ้มครองเขา ให้รอดพ้น จากการทำร้ายจากการคิดไม่ดีจากพี่น้องมุสลิมหรือคนอื่นๆ